คนเยอะแล้วถามหน่อยแม่งไม่เซิร์ฟอย่างนี้ไปล่ามันเนี่ย ลาโบลัสระยะ10 เมตรยังไม่โดนเลย
แล้วจะปาทำไมก็ตีเอาดิ
อยากลากผมลากแล้วผมมีความสะใจครับพอตายมันก็ตายไปเลยบ้างพอลากเราได้ทรมานใช่ไหม
ได้
มันแบบความรู้สึกมันต่างกันไง เยี่ยสามหลังเลยนี่หว่า
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ผมว่ามันอยู่ในถ้ำหรือเปล่า
ๆไม่รู้ take ก่อน take เลย
เลยทิ้งเลย
เทคเลยเทคเลย
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเห็นเปล่า
ฆ่าดิครับ
รออย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าให้เรา
ฆ่ามันเลยฆ่ามัน
take เลย take
สี่หลังเลยสี่หลัง
take แล้วผม take หลังแล้ว take หลังริมสุดแล้วริมซ้ายสุดอ่ะ
มัน take อยู่
เข้าไปในบ้าน
ไฟพวกที่เหลือคงลงท่ามาหาของว่าง
ไม่มันนอนอยู่ในเตาไฟเนี่ยตีตายไปคนนึงเนี่ย
มัดแล้วขังไว้ดิ
ตี take บ้านมันเซิร์ฟนี้มัดไม่ค่อยได้หรอก take บ้านนี่จบ
เดี๋ยวตอนนี้มันตกนอน
take down แล้วก็เอาเตา
เนี่ยน่ามีนอนตายเนี่ย
เอากรงอ่ะขังไว้
นั่นแหละตอนนั้น
โอ้ยมันขี่ไดโนเสาร์มาใคร เห็นไหมไดโนเสาร์ข้างหลังคุณ
ไม่ได้
เฮ้ยดูด้วยเฮ้ย
คุณพวกคุณเห็นไหมหลังตุ้มอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฆ่ามัน
มันตีไม่ได้ไปกลัว
ทำไม take down บ้านไม่ได้วะ
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ทำไม take down บ้านไม่ได้อะ
มันตายมันตาย
ตายตายตาย
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
หลง
นี่เปล่า
ตรงนี้เราไม่เคยลงมานะรูเนี่ย
ลงเนี้ยลงมาอยู่
นี่ไงนี่ไง
นี่เปล่า
นี่
นี่อะไรวะ
เอาจริง อดตายกันอยู่ในถ้ำเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ใครบอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ยืน
ไม่ใช่
ตรงนี้มันไม่เคยผ่านเลยนะคุณ ตรงนี้มันไม่เคยผ่านเลย
นี่ดิทางนี้ดิใช่ป่ะ
ไปมาเขาเพิ่งดับหมดตาย
เฮ้ยใครถือคนตรงนู้นอ่ะเห็นป่ะว่าซ้ายมือซ้ายมือเฮ้ย
มีคนด้วยมีคน
เฮ้ยมีคน
จัดแม่ง
โฮลิคิด
โอลิเคีย
รอให้ยกมันอ่ะ
โน่บอกไปไปออกไป
ไป
นี่ไงไปแล้วไปแล้วหนึ่งคู่ครับ
ยิงธนูสักรอบ
สองคู่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย
ไปแล้ว
หมดเลยอ่ะ
แล้ว ตัวนึงสะบัดหางใส่แล้ว
โอ้โห
ใครอยู่ใครจะไปครับ
อ้าว
เรียบร้อยได้ทีเล็กอีกหนึ่งตัว
ทีเล็กไม่ดู
ใครเอาใช่ไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่เอง เฮ้ยอย่าตีดิ
เฮ้ยป้อนปั้นข้างหลังปั้นข้างหลังปั้นวิ่งวิ่ง
ปั้นวิ่งเลยปั้น
ปั้นวิ่งวิ่งวิ่ง
อาหารตีดิ
วิ่งวิ่งเร็วฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
เฮ้ยอย่าเข้าใกล้โดน
ร้อยบอกปั้นบอกปั้นบอก
โอ้โห
อันนึงปั้นเดี๋ยวไปชุบ
ไม่ให้ปองไปชุบก็ได้ปองมีที่ชุบอยู่
เล็กสองตัวลุมด้วย
โอ้โหทีเล็กดาว มาอีกตัวแล้ว
ร้อยเนื้อเพียบเลยทีเนี้ย
โน่นทีเล็กมาอีกแล้ว
ลูกนี้แม่งอึดชิบหายเลย เอ้า
เฮ้ย
อุ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โหแม่งเยอะชิบเราไม่ต้องกลัวว่าตายว่าคน
รัว ทีเล็กเนื้อบาน อิ่มกินอิ่มทั้งหมู่บ้าน
ไหนเอาเนื้อมาให้ตัวพุ่งทางเลยดิ
ตรงยังครับ พี่อาตรงไหมตรงไหมตอบด้วย
ตรง ตรงไหม
ขังฝรั่ง
อุกาอุกา พิมพ์มา
เดี๋ยวแป๊บนึงลงไปหางูก่อนมีคนเจองูตัวใหญ่ในถ้ำด้วย
ฮะ
งูยักษ์อ่ะเอองูยักษ์อ่ะไอ้งูยักษ์ที่มันขี่อยู่ในถ้ำภูเขาไฟอ่ะมันอยู่ในถ้ำเฮิร์บชายหาด
ถ้ำนู้นอ่ะนะ
เออ
มาก่อนมาก่อน
ไม่ตอนนี้คุณต้นมานี่ก่อนนี่เขาจับลิงได้3ตัวเนี่ย
อุกา ดูซะสวยยัง ทำทอดให้ยังสวยงามด้วย
ดู
เฮ้ยอย่าก่อนดิเฮียรอก่อนดิเฮ้ย
เดี๋ยวพวกมันจะออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยจับ
มันจะมาช่วยเพื่อน
จะมีคนมาช่วยเพื่อนอีกแล้วเนี่ยจะจับมันอีก
ขึ้นไม่ได้
คุณต้นถ่ายอัดวิดีโอให้ด้วย อัดวิดีโอเชื่อผม
พี่ซ่าไปทำลายตรงนู้นหน่อยไหม
ฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผมไปทำลายแล้วกรงอ่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณซีซ่าก็ทำกรงได้ใช่ไหม
อุกาอุกาอุกา
ไปจุดไฟ
ดูแลให้อย่างดีเลยเนี่ยจุดไฟให้เนี่ย
เดี๋ยวยุ่งกัน
ผมอาหารแดงว่ะผมแดงว่ะ
อาหาร
ฝั่งนู้นรู้สึกมี
ตอนนี้เหรอ
ฝั่งนู้นไม่มีแล้ว ต้องไปล่าแล้วแหละ เป็นไงดูแลให้อย่างดีเดี๋ยวยุงกัด
อุกะอุกะ
เดี๋ยวเราไปจิ้มปลาให้แป๊บนึง
เหยียบดิครับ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 เออ
เหยียบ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 
เยียบเยียบ
โอ้โหกว่าจะติดไม่ต้องตีไปมันแหลก
เออ เฮิร์บใครยังไม่ได้เฮิร์บอีกเฮิร์บต้นหนึ่ง ครบยัง
ครบแล้วออก
ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ผมมาดูเฉยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
ทำไมมันกลับมายังไม่รู้
ออกทางนี้
ทางนั้นเหรอ
ออกที่เดิมใช่ไหมล่ะ
ทางนี้
ใช่
เราวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอแต่เนี่ยพี่ก็ดูแล้วกันพี่เอสแม่งบอกทางนู้นอ่ะพี่ดูแล้วกัน หลงได้ไง
ทางนี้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 เฮ้ยทางไหนวะ
ทางไหน